คนดีทำให้คนอื่นดีได้ คือหมายความว่าคนคนดีทำให้เกิดความดีในสังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้น จะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่เป็นไปได้ แต่ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะให้คนเลวมาเป็นให้เราเป็นคนดี คนที่เป็นคนดี เป็นคนเลวยากสำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคนดี
ในฐานะการเป็นข้าราชการที่ดี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพเจ้า ข้าราชการสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ขอให้สัตยาบันว่า
นายขอให้คำสัตยาบันว่า
ขอให้คำสัตยาบันว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ในฐานะข้าราชการ
ในฐานะข้าราชการ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล
และยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมุ่งมั่นปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์สุข
จะมุ่งมั่นปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์สุข
ของประชาชน
ของประชาชน
และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ
และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเคารพและยึดมั่น
จะเคารพและยึดมั่น
ในพระบรมราโชวาท
ในพระบรมราโชวาท
และพระราชดำรัส
และพระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
และจะดำรงตนอยู่ในกรอบศีลธรรม
และจะดำรงตนอยู่ในกรอบศีลธรรม
คุณธรรม
คุณธรรม
และจริยธรรมของข้าราชการ
และจริยธรรมของข้าราชการ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
จะรักษาและปกป้องผลประโยชน์ของแผ่นดิน
จะรักษาและปกป้องผลประโยชน์ของแผ่นดิน
และจะดำเนินชีวิตอย่างสมถะพอเพียง
และจะดำเนินชีวิตอย่างสมถะพอเพียง
รับผิดชอบต่อหน้าที่
รับผิดชอบต่อหน้าที่
เพื่อถวายความจงรักภักดี
เพื่อถวายความจงรักภักดี
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และราชวงศ์จักรีตลอดไป
และราชวงศ์จักรีตลอดไป